ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปดู ฟาร์มจิ้งหรีดนะครับผม
นี่ครับ
นู่นเห็นที่ไกลๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
ครับผมครับ โอ้โหผมครับ
ไปทางไหนอ่ะ โอ้โหฟาร์มใหญ่มาก
อันนี้เสีย
โอ้โห ของแท้ของแท้
สวัสดีครับ ยาย ยาย
อ๋อสวัสดีครับผม
ยาย
น้า มาดูจิ้งหรีดหน่อยจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
มาซื้อนี่นะครับ
<laughs> ต้องมาเรียก น้าที่เป็นเจ้าของ
อย่างมาเหนื่อยก็เลยพักผ่อน
ได้ครับผมไม่เป็นไรครับผม
โอ้ฟาร์มจิ้งหรีดใหญ่มากมากเลย
เอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
มาซื้อตลอดมาตรงนี้ก็ซื้อตลอด
ขออนุญาตถ่ายภาพได้เนาะครับเนาะ
โอ้ได้เลยครับ
จริงชอบเลยผม
โอ้
ได้เลย
เลย
นี่นะครับวันนี้เราบุกถึงฟาร์มจิ้งหรีดนะครับผมโอ้วันนี้ รังจิ้งหรีด โอเคโอเค เยอะเลยนะครับ
โอ้
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
หนึ่งสองสามสี่จะจับพวก
โอ้โห
เรียกนู่นน่ะ
ไอ้ตรงนั้นจับมือลื่น
ร่างกายไม่ทาง
โอ้โหนี่ครับผม
ครับ
เพื่อนๆนะครับผมดูจิ้งหรีดเยอะแยะเสียงร้องระงมเลยนะครับ
ไม่อยู่
นี่เป็นความฝันของเกษตรกรหลายๆคนนะครับผมที่ หวังจะเลี้ยงจิ้งหรีดนี่นะครับผม เยอะมากนะครับ รู้สึกว่าอาหารของเขานี่จะเป็นต้นกล้วยนะครับผม เป็นกาบกล้วยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม
ใช่เขา โปรโมทร้านให้โปรโมทใส่ร้านค้าแล้ว
โอ้โห อันนี้อายุนานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ไข่เต็มที่แล้ว
ตัวนี้ ไข่เต็มที่แล้ว
วันที่26จะเต็ม35 วันวันนี้วันที่เท่าไหร่
35 วันได้ขายใช่ไหม
ใช่
โอ
35 วันจับ
เดื
เนี่ย 35 วันจะจับ
้
อนกว่า
อืม
จากตัวเล็กๆเป็นมดเท่ามดอ่ะใช่ไหมผมเคยมาเห็น
อื มอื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 ม
อันเนี้ยสดิ้งอ่ะตัวนี้สดิ้งแทบจะมองไม่เห็นเลยนะแต่ตอนกลางคืนขึ้นกินเยอะเลย
อ๋ อ เอ๊ะ อ๋ออันนี้เป็นตัวสดิ้งซึ่งจะไม่เหมือนไอ้ตัวนั้นใช่ไหม
ไอ้สดิ้ง มันไม่เหมือนมันตัวเล็ก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
35 วันแต่ที่ดู
โอ
35 วันแต่ตัวนี้มันจะ40
้
วันถึง45 วันอันนี้มันจะอายุ
ครับ
ยาวกว่าไอ้ดำ
โอ้อันนี้จะใช้เวลาเลี้ยงนานกว่าจะได้จับมันนะอืมอืมทำตรงนี้มานานหรือยังครับเนี่ย
ครับ นานแล้วครับนานแล้วครับหลายปี
นานหลายปีแล้ว รายได้ถือว่าโอเคไหม
รายได้ก็พอเลี้ยง
พอเลี้ยงครอบครัวอยู่ได้เนาะ
<laughs> ครับครับครับพอเลี้ยงครอบครัว
โอ้ โอ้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 
แต่มันไม่ขาดดี
ป่าแน่นอนอยู่แล้วป่าพูดถึง
อืม แล้วที่เห็นมีไอที่รังไข่นี่เขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรครับเนี่ย
นี่
ที่ไว้ลองใส่ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย
ถาม
เอา
ทาไทยบ่
นี่แหละไอ้นี่แหละ
เออ เอาไว้ให้เขาอยู่ใช่ไหม
ครับกับคอนโดทำคอนโด
อ๋อเป็นคอนโดเป็นคอนโดให้เขาอยู่
ครับครับ
อืม
ครับ
ชอบไหนอยู่ตามนั้นนะ
อืมโอ้การเลี้ยงนี่จะเป็นการเลี้ยงแบบแนวตั้ง
โอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมเราไม่ได้โอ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 ้
เข้ากันก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อืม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 
คือที่หลบหลีกเขาเนาะที่เขาอยู่ประมาณนั้นที่เขาหลับนอนว่าไป
โอ้สุดยอดมากครับผม
เนี่ยก็กล้วยเนี่ย
อืมนี่เป็นอาหารของเขา
กล้วยด้วย
อาหาร
อาหารนี่คือต้นกล้วย
กล้วย ครับต้นกล้วย
นอกจากต้นกล้วยแล้วมีอะไรไหมครับ
ต้นกล้วยกับหัวอาหารเลยหัวอาหารของมันนี่
อาหาร
อ๋อ
มันเพิ่งจะหมดเลยหัวอาหารื
อ มหัวอาหารอ๋อเป็นหัวอาหารจิ้งหรีดโดยตรง
หัวที่ดีโดยเฉพาะเลย
อืมอ๋ออ๋ออ๋อหัวอาหารจิ้งหรีดโดยตรงโอ้นี่
เดี๋ยวบ้านเราไม่ค่อยมาขายต้องออกไปซื้อมาทอด
อ๋อ มันบินไหมครับกลางคืนมันบินไหม
แล้วว่าจะถามอยู่
บิน
นิดหน่อยบ่
นิดหน่อย
อ๋อ
ครับนิดหน่อยมันก็เต้น
อ๋ออันนี้มีกันเอาผ้า
นี่
ลื่นนะมั้ย
ครับกาว
เขาเรียกอะไรตัวน้ำมัน
อืมอืมอืม
เทปกาว
ใช่ไหม อ๋อกันมันลื่น
อ๋อนี่มีสูตรนะครับผม
มันขึ้นไม่ได้อ๋อใช่
นี่ครับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจะมีเทปกาวติดด้านข้างของคอกนะครับผมเพื่อไม่ให้จิ้งหรีด
เนี่ย
ไต่ขึ้นนะครับผมซึ่งเขาไต่ขึ้นมาแล้วมัน
พรุ่งนี้จับแล้วก็ลงฟักทอง
จะหล่นลงไปอ๋ออ๋อ
นี่
อันนั้น
อ๋อ
แหละคือเป้าหมายหลักคือประเด็นหลักคือฟักทองเลย
ยังไม่จับ
อื
โดยตรงเลยคือ
ก่อนจะ
มอืม
เป้าคือสิ่งที่แบบ
จับต้องให้กินฟักทอง
ขุนก่อนอ่ะ
1 วัน
ก่อนที่จะจับ
ครับ
ใช่ใช่
อืมต้องให้กินฟักทองก่อน
น้ำหนัก
แต่พรุ่งนี้จะจับเดี๋ยววันนี้ให้แล้วเนี่ยฟักทอง
อ๋อนี่นะครับผมนี่นะครับผมนี่
ฟักทองมันจะมันมันจะ
ผมว่าแล้ว
คุณน้าได้
อร่อย
ไข่ฟักทองเนี่ยอร่อยมาก
บอกว่าก่อนที่จะจับ1 วันต้องให้จิ้งหรีดกินฟักทองเพื่ออะไรฮะให้กินฟักทองเพื่ออะไรครับผม
เพื่อมันยังไงล่ะมันถ่ายท้องอันดับแรกคือ
สมบูรณ์
อ๋อเป็นการล้างลำไส้อะไรประมาณนี้เนาะอืมล้างลำไส้หลังจากที่มีการ
ถ่ายท้อง ใช่ใช่ครับให้มันอร่อยมันจะรสชาติอร่อย
โอ้ใช่ใช่ใช่
กิน หัวอาหารหรือว่ากินต้นกล้วยเข้าไปอย่างงี้ก็เปลี่ยนเป็นฟักทองแทนนะครับโอ
ไม่หัวอาหารกินมา ใช่เราจะไม่ให้หัวอาหารเลย
้
อืม
แต่
อืม
ใช่ใช่เรื่องจริงครับผม
ฟักทอง
อืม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 
เออใช่ใช่
อืมโอ้โห
บางทีจับท้องงามมันยังขมใช่ไหมป๋าถูกปะล่ะเรื่องนี้เนาะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมประมาณเดียวกันเนาะเพราะกินหญ้าไป
ครับ
ในส่วนนี้มีพ่อค้าคนกลางมารับหรือว่าเราเอาไปจำหน่ายเองฮะ
เราไปส่งเองครับผม
ไปส่งเอง
ครับ
มีที่รองรับตลาดรองรับเนาะ
มี ห้องเย็นรองรับ
อ
เขารับตลอดื
ม
ผม
ก็คือว่ามี สถานที่รองรับตลอด
ครับ
มีเท่าไหร่เขารับหมดเลย
รับหมดเลย
เราใช้เวลาอย่างเดียวใช่ไหมการเลี้ยงอย่างเดียว
อืมอืมอืม
อีก 3 วันเข้าไปส่งเขาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห
ถ้า ให้บ้านจะมารับไปขายก็โอเค
อืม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 
เราก็ไม่ปิดกั้น
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
แต่เรา ขาใหญ่อยู่
โอ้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 
ตลาดใหญ่อยู่ กินพักผ่อนอยู่
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมนี่เป็นอาชีพที่ว่ามั่นคงอีกหนึ่งอาชีพนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ว่าจะพามันว่าจะรีวิวงานแล้วถ่ายมาหลายรอบแล้ว
ซึ่ง สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับผม นี่เป็นตัวอย่างดีๆหลายๆท่านสามารถมาชมงานได้ดูงานได้ โอ้ไม่หวงวิชานะครับผม
ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
อืมไม่หวงวิชานะครับ
ยินดีแนะนำให้อย่าง
รีวิวอย่าง
เออ เออเออเออ
นี่ไม่ต่ำกว่า50 โลนั่นแหละ
อืม
40อย่างน้อยที่สุด
อันนี้คือหมายถึง คอกหนึ่งเนี่ย
ครับ
ประมาณ50 โล
ครับเนี่ยของ
อืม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 ครับผม
ที่ทำมาไม่ต่ำกว่า40
คือน้องมันบินเยอะใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรืออะไรยังไงเราเอาในตัวของมันเองนี้ได้เลยไหม
เราลอง ครับเราลองได้เลยตอนเย็นแล้วก็จะลองเอาอยู่เลย
อืมมันคือว่าสามารถแยกเอาในนี้ได้เลยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เราเอาไว้ ให้มันไข่เลยมันไข่เอาวาง
ไข่อยู่ในนี้เลย
ครับ
แล้วเราลองเอา
เราใส่ อะไรนะไอ้ ปุ๋ยไอ้มะพร้าวอ่ะปุ๋ยมะพร้าว ชุบน้ำแล้วก็ลองให้มัน
ไปวางไว้ให้มันไข่อยู่ในนั้นอ๋อ
เหมือนลองรังให้มันประมาณนั้นครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ดูนี้
อืม
ใบกล้วยนะ กล้วยใช่ไหม
เออ
ไอ้ไข่
ผมว่าจะรีวิวให้นานแล้วว่าจะชวนเสียมานะ
โอ
ชมผมมา3 รอ้บนะ4 รอบผมมาซื้อตลอด
โอ้โห
คือที่ที่สุดยอดอ่ะ
อืม จับตัวมันได้ไหมครับนี่นะ อ๋อจับได้นะครับผม
มันกัดมือนะ
อืม
ระวังเป็นไอ้แมงมุมนะ
อืม
มีพลังพิเศษ
นี่นะครับผม เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะได้จับขายนะครับผมก่อนที่เราจะนำขายส่งตลาดก็จะมีการให้กินฟักทองก่อน1
ไปไม่ต้อง
วันนะครับผม โอ้โห
ทั้งวันเนี่ย
เดียวได้
อ๋อ อันนี้คือว่าเป็นถุงพร้อมส่ง
ครับผม
อืมนี่นะครับ
ก็3 คนมาโอเค
อันนี้เป็นอะไรครับนี่
ไอ้
จิ้งหรีดตัวดำตัวเข้มๆเลย
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
ที่ดีดำมันเลย
อ๋อจิ้งหรีดตัวดำๆที่เราดูมาตะกี้หนึ่งนะครับผม อ๋อ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ไอ้ถุงละ140 บาท
เนี่ยนะสดิ้งตัวนี้
อืมอืมอืม
ตัวขาวสลิงถุงหนึ่ง
โอ้ โอ้โอ้
ราคาเท่ากัน ตาบอด
อืม โอ้โห
อันนี้ 3 ถุงใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้
อืมอืมอืม
โอ้ ซื้อประจำเลย เพราะผมขับรถพ่วงมาที่แกผม
นี่ไหนๆก็เรามาถึงฟาร์มแล้วนะครับผม
ครับครับ
นี่แล้วก็
ถ้าผมมากรุงเทพมาบ้านก็ซื้อตลอด
อุดหนุนคุณน้า คุณน้าพอมีเบอร์โทรติดต่อ ไหมครับผม
มีครับผมเบอร์
อ่ะผมขอเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะได้บันทึกไว้ในนี้อ่ะเบอร์อะไรฮะ
0871225412
ครับผมติดต่อที่คุณน้าชื่ออะไรครับผม
เออ เอาแฟนเนาะจันเพ็งครับจันเพ็ง
อ่ะได้ครับ จันเพนเนาะ
จันเพ็ง
จันเพงจันเพงอ่ะติดต่อจันเพงได้นะครับผมคุณจันเพงเบอร์โทรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาดูฟาร์มจิ้งหรีด ของ คุณน้าผู้ชายนะครับผมแต่เบอร์โทรที่ให้ไปตะกี้เป็นเบอร์โทรของน้าผู้หญิงนะครับ น้าจันเพ็งนะครับผมหลายๆท่านสามารถติดต่อได้นะครับผมเข้ามาดูงานได้นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆถ้าก็ขอฝากฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม